ดีเด้อ
กูร้องมาเป็นกูดู
เอาดีๆ
ไปรัก ใครไม่รักไปรักคนที่มีเจ้าของหมดสิทธิ์ที่จะครอบครองเป็นพี่น้องก็ดีแค่ไหน
กับสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ปีใหม่ก็ยืนอยู่ข้างคอกไก่เนาะพ่อแม่พี่น้องซึ่งมื้อนี้ปีใหม่สิเข้าไปเอาขี้ขี้เป็ดกับขี้ไก่อยู่ในคอกเนาะพ่อแม่พี่น้องปีใหม่สิเอาไปปลูกเนาะเอาไปใส่ผักที่ปีใหม่ปลูกไว้เนาะอยู่บันไตเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เป็นประตูทางเข้าสวนของปีใหม่ เออทางเข้าสวนบ๊อบ
ทางเขาขอใกล้
<laughs> ทางเข้าคอกไก่โอ้ละมือกับสวนแห้งเลยทางเข้าคอกไก่ของปีใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้
ทางเขาขอไก่
ทางเขาขอกไก่เนาะ
เดี๋ยวทางไหน
ข้างในอืม
ไปไหมเขาไปไหม
แล้วก็ ตอนตอนนี้ปีใหม่กับสีขาวเนาะดูบาบ๊อบบี้สีขาวบ่บ๊อบ
ปีใหม่อันนี้
ให้ปีใหม่บ่เขาให้คอยบ่เขา บ๊อบบี้ให้ปีใหม่ขาวเนาะให้พี่น้องปีใหม่ทำตามบ๊อบบี้เห็นแล้วเนาะให้พี่น้องเพิ่นสั่งหยังเขาก็สิเฮ็ดเนาะ เขาก็สิขาวขอกไก่กันเลยเนาะ มีอยู่บ่ไก่อยู่ในขอก
มีอีรอกมันจังมีขี่มันต้องมีเห็นไหม
เห็นอยู่บ่บ๊อบ
เห็น
เห็นขอยอยู่บ่
เออเห็น
เดี๋ยวเขาสิเขามาเอาขี้ไก่อู้ขี้ไก่ไล่หลายบ่อยู่ อยู่ขอบเขานี่ นี่เนาะพ่อพี่น้อง
นี่ขี้ไก่เนาะพักยังงามดี
อยู่ในอยู่ในขอบไก่นี่ให้ได้หลายเลยเนาะพ่อพี่น้อง
ให้ได้มั้เผาตักเผาออกมา
ว่าเอาลายดอกป้าไปใส่มือไหนมืออื่นเนาะ เออป้าไปใส่พัก บัดชุบอื่นเพราะมันใหญ่นะ
ซ้ำคู่หนึ่งบ่ได้บ่
คู่หนึ่งบ่วะ
เอาซ้ำได้เห็นเนี่ย
บ่เอาลายดอก คิดก่อนก็ได้
หอมนะ
มันเห็นข่อยอยู่บ่บ่
เออ
พยานมันบ่เห็นนะ
เป็นยังสิบ่เห็น แจ้งเป็นแจ้งค่ะติ
เจ็บบ่
ถ่ายอยู่นี่บ่
อืม ยังไม่อีกก็ได้ให้มันเห็น ตอนนี้เราก็ออกมาเลยเนาะพ่อพี่น้อง ได้ฝุ่นมักได้หลายเติบนึงหลังจากที่เอาฝุ่นแล้วเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่ก็สิไปลกเอาผักคะน้าไปปลูกอีกเนาะพ่อพี่น้องไปตื่มกันไปบ่ปะ เดี๋ยวจ้อยเกลือเป็ดเด้อ ลืมเอาน้ำมาแต่ขอบไก่วะ เนาะตัก
หากินขี้ตัวเอง เป็ดก็ได้ เป็ดเฮาก็บ่ได้ดอกว่าเท่านี้แหละ จังน้อยจังช่วยก็ได้
แต่ตอนนี้ปีใหม่ก็สิมาเอาผักคะน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องผักคะน้าที่ปีใหม่หว่านใบแต่พอมันใหญ่เดี๋ยวเด้เขาหว่านใบอยู่นี่เนาะเขาสิเอาไปปลูกอยู่สวนเฮ็ดอันนี้ใหม่ซักไว้เพราะว่าย่านไก่มันตอดต้นบักใหญ่มันมันใหญ่
เพราะว่าปลูกจั่งซี้เลยก็ได้ได้ปิ
มันเออปลูกจังซี่เลยก็ได้แต่ว่ามันหักที่เด้ไหมเขาก็เอาไปว่าง
ที่มันก็ใหญ่คือกันมันแฮ่งงะมันแข่งกันเกิด
แม่นบ่
อ้าวแฮ่งบ่เชื่อ
อืมงามมาดิเอาใส่ซะไป
คือใส่น้ำไปวะ
เอาอย่ามันเหี่ยวเดี๋ยวซะ
มันเป็นแบบสีสีเหี่ยวๆซื่อๆนะแต่มันบ่ได้
แต่มันบ่เหี่ยว
อืม
เอาไปทั้งขี้ดินฮะเออเออ
เหมือนใส่แล้วบ่ปาน
บ่นะขอบ่ทันได้เอาขี้ไก่ใส่ผักสลัด
มันเจ้าจักมาแต่ไสเอ่ยจอย
แล้วตอนนี้ปีใหม่ก็ลกเอาหน่อยเนาะพี่น้องสิเอาไปปลูกอยู่สวนสวนใต้อ่า
อยู่บ้านใต้เนาะ สบายดีเด้อพี่น้องไป
อันนี้ว่าผักที่เราปลูกผักข้างเรือนของปีใหม่เนาะพี่น้อง
พักทางทางทางเฮือน
มีผักหลายชนิดอยู่
ทางเฮือนนั่นเด้เขามันอยู่ทางขาเขามันอยู่รังก็แม่นอยู่รัง
<laughs>
อยู่รังบ้านเฮาก็รังเฮือน
ไปปะยังปะเดี๋ยวไปเพาะกันอยู่สวนเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปหอสวนแล้วเราสิไปปลูกผักเลยแล้วก็ตอนนี้เราก็มาหอสวนเลยเนาะพ่อพี่น้องตะเวนแยตาอืมใช่บ่ยกคู่อันนะเฮามาเบิ่งบ่แล้วก็ผักปีใหม่
นั่นดิ <laughs> เอาอีปีนี่พัก
แล้วก็เฮาสิเอามาปลูกเนาะพ่อพี่น้องเฮาอ่าที่ปีใหม่ขุดนานไว้เนาะพ่อพี่น้องมือมื้อวานนี้
อืม มื้อวานนี่บ่
เออ
วานนี้
จะสิปลูกน้ำข่อยบ่ได้ใส่ข่อยปลูกว่าบี
เจ้าแล้วแต่นะข้อยได้เบิด
ปลูกน้ำกันเนาะปลูกน้ำกันเนาะ
ใส่ผักขนาดนี้บ่ใส่ขี้ดิน
เฮาก็ต้องโฮดก่อนบ่
ลบขี้ดินบ่
เออแล้วก็เอ่อขี้ขี้ไก่ที่เอามาหั่นก็ใส่ตัวเฮาปลูกไว้แล้วเอาลงเบิ่งแป๊บนึงเออ
ใส่ที่เราปลูกแบบวะ
นี่เป็นน้ำของปีใหม่เนาะพี่น้องที่ปีใหม่โปมขึ้นมาใส่อ่างไว้ทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นอันนั้นได้ค่ะบ่
เอ็ดเนี่ยโอ่ง
ถัง
โอ่ง
บ้านเฮาเอิ้นโอ่ง <laughs> ปะเดี๋ยวเอาไปน้ำไปโฮดก่อนเนาะพี่น้องจังค่อยปลูก
โพดได้อยู่บ่
โฮดหลายเติบโฮดเปียกๆ
ยังโหพักขนาดพักกันนี่เจ้าก็บ่โหดเนาะเอาเสียมบ่เอาอีก
เอาน้ำอีก
โอ้สมาเอาหลายแต่สองตัวได้เด้
บัดหนึ่ง ตะเวนกำลังสิตกภูเนาะพ่อพี่น้องยังอีกหน่อยนึงยามแลงๆแดดบ่แห้งปานใด เดี๋ยวเขาโฮดหน้าน้ำแล้วเขาก็ปรับหน้าดินให้มันซ้ำกันแล้วเขาก็ค่อยปลูก
เดี๋ยวสิปั๊บบ่
เออปรับน้ำกันบ่คืออันน่ะตัวอันน่ะเฮาออกแน่บ่ตัวนะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าผักของเฮามันอัน
มันสิเหี่ยว
เฮาปลูกไปปีใหม่ปลูกสองมื้อแล้ว
งามเนาะเดี๋ยวมันเป็นจังไดเป็นน้ำดินบ่เดี๋ยวมันเป็นน้ำคนปลูก
เพิ่น มันดี
โอ้ยทั้งดุมบ่ทันเปียก
บ่หันหน้ามาทางนี้เลยว่าเป็นจังซี่
นะ
เออปลูกหันหน้ามาทางนี้ มันจะตอบกับแสงแดดพอได้หน้าดำ
โอ้
อ่าเดี๋ยวให้บ๊อบบี้เป็นคนปลูก เดี๋ยวจักหน่อยก็สิลงไปปลูกนำกัน ให้บ๊อบบี้เฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เบิ่งก่อน
เอ้ามันมันคือกันนะเอาซะ
เอาลงเลิกๆขวดลงเลิกๆจนจนมันอันนี้มัน
เลิกเลยนะ มันเป็นน้ำตูดมันติ
ครั้งแรกที่บ๊อบบี้ปลูกคะน้าเนาะบ๊อบเนาะ ตอนนั้นจะปลูกคะน้าก็ข่อยอยู่บ่เด้อบ่ปลูกแต่ผักหอม
อยู่บนไหนบ่โอ้
ตัวอยู่ดุมหั่นเด้
ปลูกแตะผักหอม
ปลูกที่ที่ก็ได้ เออ ที่ประมาณคืบหนึงก็ได้
ไปรักคนที่มี
อย่าพาวโดยอย่าพาวถาแหน่
มึง เอาเอา
สิปลูกคนเดียวจนเบิดเห็นบ่โลฮะมันสิปลูกคนเดียวจนเบิดเห็นบ่
ต้องได้ปรับหน้าดินอีกแล้วติ
ปีใหม่ก็สิปลูกคือกันเนาะยับไปคนละครึ่ง
โอ้ย
ห้วย
หืม
เดี๋ยวขันซาโลเพิ่นปลูกคนเดียวเนาะบัดนั้นเนาะเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็สิอ้างได้ว่าผักคะน้าข่อยปลูกผักคะน้าข่อยปลูกได้ตัวนี้ เออลืมบอกพ่อแม่พี่น้องไปว่าตัวนี้แต่ก่อนมันเป็นน้านผักอันนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ผักบุ้ง
น้านผักบกแต่ว่าไก่ตอดเบิดเนาะปีใหม่ก็เลยเปลี่ยนจากผักบกเป็นผักคะน้า
เอามามา โอ้ยมันสิเปื้อนหน้า
บ่เปิด
มีแต่ว่าฮุบมาไว้
เบิ่งเบิ่งอะโลครั้งแรกแหกมาน <laughs> อย่าเฮ็ดแหกเลยว่ามันเสียเลย
มาสิ เป็นเพจที่อ่อนแอ
มันเสียอันนี้
อ้าวหักเปาะหักเปาะเนาะ
คอยในเด้อบ๊อบ
คอยอยู่
จะได้ก็สิได้
ซ้ำเด่นไอโฟน
<laughs> สิได้ต่อยกันขนาดนั้นพัก
โอ้ย
คันคันเฮาบ่ได้ตั้งกล้องนี่ยันต่อยกันเนาะจักว่า
ว่า อ่อนแอเนาะกกอันนี้ก็ได้อ่อนแอก็แพ้ไปตีนั่นมาเด่นมุกต่อ
อิหยังอ่อนแอก็แพ้ไปจะมันหมุกอิหยังไผสิเคยเด็กเรื่องหมุก
เอ้า โอ้ยเนาะ
ขอยย้านกล้องบ่เห็นข่อยเด้ซะโด
เห็นปียับมาตีขึ้นแหละบ่เห็นกันนะ ผู้ใดที่ติดตามใหม่ก็คอมเมนต์มาหน่อยเด้อ เนาะปี
อ่า
อืมอ่า
<laughs> อิหยังขอแห้งอยากให้อันนี้ขอแห้งเคยบอกไปในรายคลิปว่าคอมเมนต์มาได้ได้ในเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ภาษาอังกฤษเขาก็เป็น
<laughs> บ่เป็น
อืม เป็นอยู่ A B C D เอ้าว่าเร็ว เป็นว่าติ เป็นว่าตัว อุ้ย
แปลว่าไผสิปลูกฮอดสุดก่อนกัน
เป็นว่าได้ปี
เอ้า ปลูกแข่งกันเด้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ปลูกผักคะน้าแข่งกันก็บ่
มันต้นของข่อยมันต้นบ่งามของแกยังมาต้นงามมันก็ ปรับหน้าดินได้ไวปี
อย่าสิมาเบาโลคือกันแหละต้นใหญ่ส่ำกัน
อืม
นั่งโลวันนี้ อยากมีข้ออ้าง
<laughs> ก็อ่านตลอด
จักหน่อยข่อยใส่พุ่นเวลาข่อยใส่พุ่นข่อยใส่แต่ข้างนี้
เหตุผลของคนมันขี้ขลาดมาติ
รอดอเวลาใส่พุ่นสิใส่แต่ข้างนี้ข้างนี้สิบ่ใส่ ฮดเวลามาฮดฮดแต่ข้างเดียวแล้วแบบ
มันก็ไปมันตายด้วยจ้ะ แต่ซะ
เอ้า ของอันนี้เฮ้ยจะมักเบาลายเลย
บ่ใจเพิ่นก็งามเนาะของข่อย
เออของแกว่าคนงามปลูกอีหยังก็งาม ก็บ่ต้องใส่ที่สะพุ่น
ตัวจริงกูงามกว่าในรูปอีกปี
บ่ต้องหุ่นนะ บ่แม่นวะ
ไอ้ดิ รูปมันขาวซื่อๆมันก็เริ่มมีออร่าเม็ดเนี่ย
ตัวจริงนะเอาว่าว่าตัวจริงให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยว่าตัวเอง
ตัวจริงงามกว่าในรูปท่านผู้ชมเอ้ย
<laughs> ขี้ตัว
อ้าวกี่ตัวอิหยังมันความจริงปี อีดีเนี่ยในหูบ่ได้งามพอปิด <laughs> เอ้า
<laughs> ตัวจริงเลยแต่ว่า
ตัวจริงอืมพ่อเบิ่งอยู่บ่ได้งามแต่ว่าพ่อเบิ่ง
อีหยังสโลคือลงตัวเองแต่ว่า
ในโมเมนต์บ่งามเด้อเด้อได้ไหมเพิ่งมาพ่อเบิ่งหั่นนะพ่อเบิ่งเข้าใจบ่ได้ เอาอีปียังบ่เข้าใจความหมายของกูว่ากูหาบ่ได้งามแต่ว่าบ่ได้งามดอกแต่ว่ามันงามใครกว่าในตัวในรูปมันขี่ได้ใครกว่าตัวจริง
บ่
อืม
แม่นบ่
เอา
เพิ่นว่าคนหลงตัวเองโลด
บ่ได้ลงปีหูโตว่าขี่ได้ หืมแต่ซะ
<laughs>
ให้กูย้ำจักเทื่อว่ากูขี่ได้ เอ้า
ยังบ่คิดได้นะ ตอนตะกี้ปลูกผักอยู่สวนเจ๊ก็คือว่าคนงามปลูกผักหยังก็งามมื้อนี้คือสิมาว่าเปลี่ยนใจว่าคนขี้ได้เด้อ
เอา มันก็มันเป็นน้ำมือมันหนนะปี
เนี่ย
มือขี่ได้ก็ขี่ได้มืองามก็งาม
แม่นบ่บ่
อืมเป็นน้ำมือได้เด้อสิบอก มืองามก็งามอีดี มือขี่ได้เดี๋ยวบ่จักสิว่า ใช่ปี
มื้อมื้อนี้ได้สาบอบงามด้วยขี้ได้
มือนี้ขี่ได้
<laughs> เกินไปดูเกินไป เอาฝุ่นขี้ไก่ของเราใส่ผักคะน้าที่เราปลูกไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องเสือก่อน คอยในเด้อบ๊อบใส่อันนี้ใส่นิดนึงนิดนึงบ่พาใส่ได้
เออ ใส่นิดนึงนิดนึงบ่
ลองเพลงมหาจักรบาทให้ท่านผู้ชมฟัง
อีหยังวะ
เพลงไทยหั่นนะบ๊อบเพลงไทยที่ร้องหั่นนะ
เพลงตัวนั้นมันขึ้นจังไหน
ไปรัก
ไปรักคนอีหยัง ดอก
<laughs> เอาไว้เอาอีกเอาอีก
ไปอีหยังวะดอกมึงเธอหนึ่งปี
เอาเพลงยังไงที่ที่จะลองไล่ก็ได้ดู
ข่อยร้องบ่ได้ข่อยคิดได้ข่อยก็ร้องเลยโดด ไปรักคนไม่อีหยังวะ อีหยัง
<laughs> ข่อยให้จะร้องเพลง วันให้จะว่าไปรักซื่อๆเอาเพลงลาวก็ได้บ่เอาเพลงไทยก็ร้องเพลงลาวได้บ่
ไปรักคน ไม่มีเจ้า เพลงเพลงดะอยากเป็นลูกเคยมั้
อืม
อืมดอกบ่ได้อยู่ ดอกมึงปีมึงดอกขึ้นก่อน
เอาเพลงหยัง
ไปรักยังอย่านี่หน้ามากแข้งนะ <laughs> ไปรักคนไม่มีใจวะเด้อยังวะ
<laughs>
ไปรักคนไม่ หมดจิตจิตจะครอบครอง
บ่ค่อยเห็นจะร้องบอนๆอยู่บางอย่างนี้
<laughs> ดองไปด้วยอีหาม ไปไปใส่พักตัวไหนอีก
ใส่ผักอันนี้ผักอันนี้อันนี้เด้
นี่นะผักหอม
เออ
ไปรักคนไม่รักไปเอ้า หมดสิทธิ์ที่จะครอบครองเป็นพี่น้องก็ดีแค่ไหน
เอาดีๆ
กูร้องว่าเป็นกูขึ้นทำอีบ่เป็นปี กูได้
ไปรัก
ใครไม่รักไปรักคน
ที่มีเจ้าของเออ
ที่มีเจ้าของ หมดสิทธิ์ที่จะครอบครอง เป็นพี่น้องก็ดีแค่ไหน
เอาเพลงอื่นดิ
เป็นมาวะ อีปีอยู่ไอ้กูดองเพลงมาโอ้
บ่ได้ยั่วให้ร้องซื่อๆก็สิว่ายั่วมึงแหน่
ไปรักคนที่มีเจ้าของ ยังเพลงยังวะ
คันร้องบ่ได้ซะแท้ก็ร้องเพลงโตกะตายโตขาวขาว
โอ้ย มันเบิดยามเลยพี่
อิหยังโตกะตายโตขาวขาวหูยาวๆหางป้อมๆหั่นเด้บ่
เขาฟังแกร้องกระจบ
เอาเพลงอื่นแหน่ติบ่
ค่อยมากที่สุดเพลง หมดจิตจิตจะครอบครองมาแดงเนี่ยไปออกเอแอบรอเออมาแดงมาแดง
แรกสิไปเฮ็ดหยัง
แต่ก็มืออื่นสิมาดอกให้ท่านผู้ชมฟัง
เออเธอจะเบาจะสัญญาเดี๋ยวจะต้องมาลองอันนี้เออ
เอ อดองสองสามคำกับบ่ดอกนะ อีดีปี
<laughs> ไปสอบมาโลด
เพลง หมดสิทธิ์ที่จะครอบครองเป็นพี่น้องก็ดี
เอาใหม่บ่เริ่มต้นเอาบัตรหนึ่งให้ให้อันนี้แกะตัวใหม่ดีๆเด้อ
กูร้องมาเป็นกูดิ
เอาดีๆ
ไปรัก ใครไม่รักไปรักคนที่มีเจ้าของหมดสิทธิ์ที่จะครอบครองเป็นพี่น้องก็ดีแค่ไหน เจ้าเพลงเพลงเขาสีหยกเพลงเขาไปต่อบ่ได้ใส่ตัวนี้ตัวใด
ใส่อะไรก็ได้
เบิ่งจะไปใส่ผักก่อน
บางอย่างนี่ว่าว่าตัวเองคิดได้วันนี้งามขึ้นมาเลยเออบ๊อบบี้ขาวแล้วบ๊อบบี้แทกกันมั้งคะไพ่ขาวของกันจ้ะ
เนี่ยมาดิ ไปไป
บ๊อบบี้ขาวปีใหม่เป็นคนผิวดำบ๊อบบี้เป็นคนผิวขาว
ข้าวนะ
เออเสือตัวนี้เสือ เอฟ ซี ฟังไทยได้ส่งมาให้แมนบอ
แมนอืมนุ่งคือน้องคนมันงามจังนั้นมันก็นุ่ง
เออ งามได้ว่านุ่งเสือตัวนี้เสือ
อืมงาม
เอฟ ซีฟังไทยไปไปโฮดงามแล้วก็ไปโฮดไปเดี๋ยวจะเดี๋ยวให้บ๊อบบี้โฮดเบื้องเทิงเดี๋ยวปีใหม่สิไปโฮดเบื้องลุ่มเปลี่ยนกัน
โคตรเฮ็ดหยังเหมืองลง
เอ้าก็โฮดแต่ว่าเบื้องลุ่ม
มันเปียกเลย
เปียกจังได้
แสดง
เดี๋ยว เอฟ ซี สิบ่าใช้งานบ๊อบบี้คนเดียวปีใหม่ไม่ช่วยทำเลย
เฮ็ดคือกันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดดังก็
<laughs> เดี๋ยวบ๊อบบี้โฮดเบื้องเทิงเดี๋ยวปีใหม่สิไปโฮดเบื้องลุ่ม
มึงสิไปโพดหวังหนุ่มบ่
เออ
ไปจ้ะ
แล้วก็ตอนนี้เฮาก็ปลูกผักแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องปลูกผักแล้วแล้วก็โฮดผักแล้วเดี๋ยวแล้วก็ตอนนี้บ๊อบบี้กับปีใหม่ก็สิได้เมื่อแล้วแล้วก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะว่าเนาะเป็นคลิป
ก็ได้ขอโตเนาะ แม่น
สบายๆเนาะเป็นคลิปชีวิตประจำวันของบ๊อบบี้ปีใหม่ยามแลงๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดยแม่น โดย
ก็ไปก็มาอยู่กับสวนเนาะว่า
<laughs> จักมื้อก็
จักมื้ออีหยัง
บ่มีหยังเนาะ
จักมื้อสิมาฮ้องเพลงให้พ่อแม่พี่น้องฟังบ่
จักจักมื้อสิมาแบบว่าเว้ากับปีใหม่แบบสุภาพโดย ปีใหม่เว้าหยังก็โดยเนาะ
อันดีบ่แบบ
วันหน้าก็เออก็โดก็โดยเนาะ
แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย ถ่ายรูปดิ